ฟังเทศน์มันบ่แม่นฟังง่ายๆปานใดเดะ มันบ่เข้าใจได้ง่ายปานใดเดะ ฟังเทศน์ฟังเทศน์ เฮาพรรษาที่สามพู้นเดะ เฮาจั่งค่อยสิเข้าใจฟังเทศน์ภาคปฏิบัติ เมื่อจิตมันค่อยเป็นไปแล้ว มันจั่งค่อยเข้าใจ พอเพิ่นเทศน์มันเทศน์เรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่องกิริยาของจิตพร้อม มันต้องไปเห็นซะก่อน จั่งว่าฟังมันบ่ได้ฟังง่ายปานใด จั่งว่าบ่รู้เรื่องล่ะ ซุมฟังบทใหม่ใหม่น่ะ บวชเข้ามาแล้วก็พากันใจปานปลาซิว หลวงพ่อเพิ่นก็เดะ เฮ้ย มีไปปรารถนาเอาหยังวะเพิ่น ใจผู้หญิง เฮ็ดให้มันกล้าหาญแหน่แหม ของบ่ปานนั้น แม่นหยังเราสิเฮ็ดบ่ได้ว่าซั้น บ่มีบ่จักเที่ยคิดจั่งซี้ในใจว่าบ่คิดฮอดจักเที่ยบ่เดะ อุตส่าห์ท่อง หนังเส้นหนังสือซื่อมันเห็นโตข้างย่างอยู่มันสิบ่ได้ ไปภาวนาเห็นโตอยู่บ่ยังว่าสิเป็นอยู่ อันของมันตาเห็นอยู่นี่มันบ่เป็นบ่บ่ได้มันแม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ มันสิไล่ตายมันเดะ อิหยังอันโลกนะเราเฮ็ดบ่ได้ว่าซั้น ให้มันใจมันนั่นได้ไหมเว้ย ขี้ร้ายตาย ไปสร้างครอบครัวมาได้จั่งใด หรือเมียเลี้ยงบ่ บ่มีเลยอุบายแนวทางที่เฮ็ดให้เจ้าของจิตใจเข้มแข็ง สิสู้จั่งใดล่ะ กิเลสมันบ่แม่นธรรมดาเดะ จิตใจมันละเอียดเข้า กิเลสก็ละเอียดเข้าไปนำ ตัวได้ทุกระยะ จิตใจหยาบก็กิเลสมันก็หยาบ ตัวในหยาบอีก ละเอียดเข้าไปก็ตัวในอีก ละเอียดเข้าไปอีก มันขาดความรอบคอบ ความละเอียด ความสังเกตสังกานะเอ้ย คันซั้นมันสิมาเกิดตายอยู่ในวัฏสงสารบ่จบบ่สิ้นบ่ มันครองหัวใจมาจักเท่าใดแล้ว สิมันบ่ให้มันฉลาดมันสิอยู่ได้จั่งใด เอาเปิดเทปหน่อย